1,000 ลิตร 75 หัวฉีด
ใช่
โอ้โห
จากแต่ก่อนเป็น 1,000 ลิตร 12 เมตร จะได้ 25 หัวฉีดตอนนี้เป็น 1,000 ลิตร 12 เมตร 75 หัวฉีด
เยอะมาก
มันจะขึ้นมันจะเหยียบร้อยไปแล้วตอนนี้ต่อไป
แต่ว่า 12 เมตร เดี๋ยวบอกก่อนนะ เดี๋ยวเจ๊บอกก่อน 12 เมตร สามารถพับได้ที่ ยาวสุดเลย จากซ้ายไปขวาเนี่ย 12 เมตร แล้วก็พับเหลือ 8 เมตร แล้วก็พับเหลือ2เมตร50นะคะ ถ้าลูกค้าแบบว่า12 เมตรยาวไปมีต้นไม้เราก็พับเหลือ 8 เมตรได้
ได้ทุกหัว
โอเค มีถังอันนี้แถมด้วย
แต่ปิดหัวเว้นหัวก็ได้
ปั๊มไดอะแฟรม4สูบเหมือนเดิมสายไฮดรอลิกแบบสแตนเลสตัวนี้จะเป็น
เหมือนเดิมค่ะ
8 เมตร
เป็น8 เมตร 48 หัวฉีด
ก็พับอยู่ที่ 8 เมตร 6 เมตร แล้วก็ 2 เมตรนะคะ
อ๋อ
1,000 ลิตร
แต่ว่าถ้าลูกค้าไม่อยากได้กว้างกว่าถังเยอะก็เนี่ยครับแค่8 เมตรพอดี
ดูนะ
เห็นไหมจะเคลียร์ถังเลย
8เมตรกับ 12 เมตร
ใช่
อันนี้เจ๊จะพูดความยาวสุด แต่มันพับได้ 3 step
เขาบอกว่าบางทีลูกค้าอยากจะให้มันพอดีร่องหรือพอดีรถพอดีถังอย่างเงี้ย
ตอนนี้ 800 ลิตรนะคะอันนี้เป็น
นี่ 800นี่ 800 ลิตร
12 เมตร อันนี้ 8 เมตร
นี่800 800 800เนี่ยนี่600เห็นไหมจะเล็กกว่ากันนิดนึง
อันนี้ 6 เมตรเห็นไหมสั้นๆ
ใช่6 เมตรนี่พอดีกับตัว800เลย
6 เมตร ใช่
ตอนพับเก็บนะ
6 เมตร 39 หัวฉีด จริง
พูดตรงนะเมื่อเราเชี่ยวชาญมากขึ้น การผลิตการประกอบเราเร็วขึ้น เราก็เลยสามารถเพิ่ม option ให้ลูกค้าได้โดยไม่เพิ่มราคา แต่จำเป็นควรเพิ่มครับ
ใช่
ไม่งั้นทองเหลืองผมจะขายยาก ผมบอกตรงนี้รีบเอานะไม่งั้นทองเหลืองผมขายยากเพราะผมยังไม่วิเคราะห์เฉย
เพราะว่าช่วงนี้เรายุ่งในการสร้างโรงงาน
ใช่ครับ
เรายุ่งมาก
โรงงานใหม่ลงทุนไปประมาณทั้งหมด30 ล้าน สามารถเพิ่มการผลิตได้อีกประมาณ 40% จากที่เคยมีอยู่นะครับและโรงงานนั้นก็มีคลังสินค้าอีกข้างๆจำนวน4 ไร่ ถ้าสมบูรณ์จริงเราจะสต็อก พืชเกษตรได้ไม่ต่ำกว่า80 ล้านบาทต่อปีสต็อกแบบนอนเลยนะแบบมีที่วาง
ให้ลูกค้าแบบปีหน้าลูกค้ามาเดินชมเลยมีเยอะมาก
ใช่ ใช่มีอะไรแห่มาเลยเรามีที่ test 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 ขึ้นของใช่เลยว่าเรามาทางนี้เต็มๆเราคือผู้เชี่ยวชาญเราลงสต็อกให้เห็นเพราะอะไร ไม่กล้าลงแต่ว่าคุณขายขายขายแล้วคุณก็ปิดหนีเหรอไม่มีอะไรไหมเรามีอะไรให้ตลอดครับและยืนยัน
ถาม FC เราก็ได้เนาะ
หนึ่ง product หนึ่ง product นะหนึ่งเวอร์ชัน ขายจนถึงตัวสุดท้าย เวอร์ชันตัวสุดท้ายคือนับตรงนั้นปี5 ปีมีอะไรให้ ย้ำเลยเหมือนหัวฉีดเขียวเรามีสต็อกหัวฉีดเขียวอีก5 ปีให้
แต่ถึงเวลานั้น 5 ปีนะลูกค้าควรเปลี่ยนรุ่นใหม่เรา จะพยายามทำให้มันใส่รุ่นเก่าของเราได้ด้วยเพื่อดูแลลูกค้า
ใส่ได้แน่นอนครับแต่มันมีข้อจำกัดบางอย่างนิดหน่อยที่เองแต่แกใส่ได้แน่นอน
โอเค
นั่นแหละครับ
ก็คือดูแลลูกค้าตั้งเก่าและใหม่
ดูแลลูกค้าจนจบอะครับคือดูการใช้งานจนกว่าจะพังเลยก็ไปข้างจริงๆแต่ถามว่ามีเหมือนที่บอกอะ ขายอย่างเงี้ย5 ปียังไม่มีคนมาซื้อเลยนอกจากขาย
มันใหญ่มันใหญ่
ใช่แล้วก็ท่อสแตนเลส ตัวนี้ก็สแตนเลสด้วยนะ
ตอนนี้600เนาะ600 ลิตร 12 เมตร 75 หัวฉีด600 ลิตร 8 เมตร
600 ลิตร8 เมตร8หัวฉีด600 ลิตร6 เมตร39หัวฉีด
ยังไม่บอกราคาในคลิปนี้นะ บอกตรงๆเจ๊กับเฮียจำไม่ได้
แล้วดูโชว์รูมแล้วนะครับนี่คือโชว์รูม โชว์รูมเนี่ยมีของไม่ถึง 20% ของที่เราสต็อกไว้เลย เพราะอะไรโชว์รูมคือต้องอยู่ข้างหน้าหน้าโรงงานหน้าบริษัท
มันใส่ไม่พอมันเต็ม
มีพื้นที่ให้ลูกค้าจอดชัดเจน แค่นี้ก็ร่วม10 กว่าล้านแล้ว แต่ที่บอกเรามีสต็อกไม่ต่ำกว่า60ตอนนี้60 ล้าน อันนี้ก็อ่านทวนข้าวโพดอ่านทวนมัน8 ใบ
อันนี้ 400 ลิตร แบบที่เรา
400 ลิตรตอนนี้ 8 เมตร48หัวฉีดลืมไปแล้วนะ10 กว่าหัวฉีดลืมไปเลย
ไม่มีแล้วเนาะ
ไม่มีแต่เรามีสต็อกอะไรหัวเขียวอยู่นะมีสต็อกอะไรหัวเขียวอีกเป็นพันน่ะเราต้องทำให้ลูกค้า
เรา400 ลิตร 6 เมตร 39 หัวฉีด ลิตร 8 เมตร
จาก8 เมตรกับ6 เมตร
300 ลิตร 6 เมตร ก็แต่ละตัวก็จะมีหัวแต่ละหัวจะมีกองในนี้ด้วย กองในหัวฉีดทุกหัวถอดล้างได้
ทุกหัวครับเนี่ย
เปิดปิดได้
เราแกะหัวไหนก็ได้เพื่อเห็นหมดนะครับ
เนี่ยกองอยู่ในนี้เอาออกมาได้
แดงๆใช่ไหม ใช่ครับ มีเล็บ
ดูนะ เนี่ยมันก็จะแบบ
ก็ทำความสะอาดได้ครับ
เนี่ยทำความสะอาดได้
การตะกอนกัน
มันจะมีทุกหัวเลยนะ
ทุกหัวเลย
ไม่มีไม่ได้เลยต้องมี
ไม่ได้มันมาตรฐานของเครื่องพ่นยาแล้ว
แล้วก็จะมี กองข้างล่างนี้อีกอันหนึ่ง แล้วก็กองบนฝาถัง
แล้วก็ ดูนี่300 ลิตรเนี่ยมีไหมมีนี่ไง
เนี่ยกองไม่อยากเปิดใหญ่ขนาดนี้เราก็จะเปิดอันเล็กๆนี้ก็ได้
เปิดเล็ก
ว่ามันคุ้มมาก แล้วปั๊มไดอะแฟรม4 สูบทนมาก
เราคิดให้หมดแล้วดูดิ300 ลิตร ช้างทองตัวเบลออยู่เนี่ย
จะไล่หน่อยว่าหนึ่งตัวเนี่ยมันมี option อะไรบ้าง